Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับในมหาวิทยาลัยพายัพนะครับ แม้ว่าเราจะเปิดให้กับนักท่องเที่ยว หรือว่านักศึกษาต่างชาตินะครับ แล้วก็นักศึกษาจีนด้วยนะครับ ได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยพายัพอย่างจริงจัง เราเองได้มีการควบคุมคุณภาพหลักสูตรในการศึกษาทุกระดับชั้น ไม่ว่าจะเป็นปริญญาเอก ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาตรีนะครับ นักศึกษาจีนที่เข้ามามีจำนวนมาก มหาวิทยาลัยพายัพเองเนี่ยได้ติดต่อกับ Guangxi University of Foreign Languages ซึ่งอยู่ในประเทศจีนหนานหนิงนะครับ กวางซีหรือเราเรียกย่อๆว่า จี ยู เอฟ แอล เนี่ยนะครับ ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับมหาวิทยาลัยพายัพครับ แล้วก็มีความสนใจในหลาย ๆ หลักสูตร และได้ส่งนักศึกษาเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยพายัพเนี่ยเกือบ ห้าร้อย คนแล้วนะครับ จบไปแล้วเป็นร้อยคน เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของคุณภาพการศึกษาที่เราได้สอนนักศึกษาต่างๆนะครับใน จี ยู เอฟ แอล เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยนะครับที่ส่งนักศึกษามาเรียนต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก และสำหรับปริญญาตรีนะครับ ตอนนี้ก็จะมีนักศึกษานะครับมา field trip กับที่เรา แล้วก็สนใจที่จะทำสหกิจกับมหาวิทยาลัยพายัพด้วยนะครับ ก็จะมาในหลักสูตรระยะสั้นประมาณ สี่ เดือนถึง ห้า เดือนนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณทางมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย สภามหาวิทยาลัยพายัพตลอดจนถึงคณะกรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยพายัพนะครับ และที่สำคัญที่สุดผมก็ต้องขอขอบคุณคณาจารย์ต่างๆนะครับ ที่พวกเราช่วยกันดูแลนักศึกษาจีน นักศึกษาต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยนานาชาตินะครับ เป็นวิทยาลัยดุริยศิลป์ จะเป็นคณะมนุษย์หรือคณะอื่นๆนะครับ ที่พวกเราทั้งหลายได้มีส่วนร่วม มีความสามัคคีที่จะดูแลนักศึกษาเป็นอย่างดี แล้วก็ให้คุณภาพกับนักศึกษาที่จะมาเรียนกับเรานะครับ เราก็ทำได้ด้วยดี และก็จะมีคุณค่าเป็นอย่างมากนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการต่างๆ เหล่านี้จะเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยพายัพมากขึ้น ก็จะเห็นนักศึกษาต่างชาติมาเดิน มาเรียน มาทำกิจกรรมร่วมกันกับมหาวิทยาลัยพายัพในช่วง ห้าสิบ ปีต่อไปนี้ด้วยนะครับ ไม่เฉพาะนักศึกษาจีนนะครับ เรายังมีโอกาสที่จะรับนักศึกษาอื่นจากต่างประเทศเข้ามานะครับ ยกตัวอย่างเช่นในช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมมีโอกาสได้ไปร่วมประชุมกับอากูกาการประชุมของอธิการบดีทั่วทั้งเอเชีย ซึ่งไม่มีประเทศจีน เพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยคริสเตียน แต่ว่าในประเทศจีนเนี่ยไม่ได้มาร่วมประชุม แต่ที่เราร่วมประชุมทั้งหมดเนี่ยจะมีตั้งแต่อินเดีย เกาหลี ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มีมาเลเซียด้วย มีไต้หวัน มีหลายประเทศในเอเชียนะครับ ซึ่งพวกเราทั้งหลายพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนนักศึกษาใน หลาย ๆ ประเทศในหลาย ๆ มหาวิทยาลัย แล้วก็หลาย ๆ คนมีความสนใจที่จะมาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยพายัพด้วยนะครับ ก็คงจะเป็นลักษณะโปรเจกต์แลกเปลี่ยนนักศึกษามาเรียนที่พายัพไม่ว่าจะเป็นปริญญาเอก ปริญญาโท ปริญญาตรี หรือนักศึกษาแลกเปลี่ยนในการเรียนระยะสั้นที่มหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยของเรานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีส่วนในการพัฒนาบุคลากรเพื่อจบออกไปเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.